สวัสดีครับผมเซียน Otto ครับโอ้โหนานๆจะได้ออกมาข้างนอกสตูทีหนึ่งนะครับตอนนี้แน่นอนนะครับผมอยู่ที่ไบเทคบางนานะครับในโซนของ Beat Active นั่นเองนะครับตอนนี้เรามาที่งาน Tekken 8 Thailand Grand Opening นั่นเองวันนี้ที่ถ่ายทำอยู่เนี่ย Tekken 8 ขายแล้วนั่นเองนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าข้างในมีกิจกรรมอะไรบ้างไม่รู้ว่าวันนี้จะได้เจอระดับแบบอย่างบรุ๊คไหมคิดถึงพี่หมื่นก็คิดถึงนี่เด้อ
เพื่อมาแก้แค้นในภาคนี้
มาแก้แค้นมาแก้แค้นดูดิว่าจะเจอกันไหมนะครับโอเคไปครับ แล้วนานๆจะได้เจอตัวจริงของเขาสักทีนะฮะมาเยี่ยมประเทศไทยนะครับ คุณจินคาซาม่านะครับผมคุณจินครับภาคนี้เป็นไงบ้างครับ
ภาคนี้ดีมากเลยครับวันนี้
เสียงพี่ไม่ถึงไมค์หรือเปล่า อุตส่าห์จะพากให้ โอเคนะครับอ่ะไปเดี๋ยวเราไปดูกันนะฮะข้างหลังนี่ก็น่าจะเป็นที่ test ตัวเกมนะครับให้ได้ลองเล่นกันนะครับ โอ้ยสวัสดีครับพี่ทอฟฟี่
สวัสดีค่ะ
ไม่ได้เจอกันนานมากตั้งแต่ ท้าไฟโอ้โห
นานมากจริงๆ ไม่เราจะไปเจอกันนอกรอบตามสะพานเหล็กไง
ใช่เราเจอนอกรอบกันตามตะวันเหล็กนะ
ใช่แบบทางการอย่างเงี้ยไม่ได้เจอนานแล้ว
โอเค วันนี้มางาน Tekken 8 Opening Grand Opening ขนาดนี้เนี่ยมาในฐานะสื่อหรือมาในฐานะแข่ง
<laughs>
โอ้โหร้องขนาดนี้
นักแข่งอยู่แล้วค่ะ
ปกติ พี่ทอฟฟี่ชอบเล่น Tekken ตัวละครตัวไหน
<laughs> จริงๆอ่ะภาคที่เราเล่นล่าสุดคือภาค5แต่ว่าตอนที่เราชอบเราจะชอบเอ็ดดี้แล้วก็ตัวเทควันโดอะลืมชื่อ
อ๋ออะไรนะเขาวางอะไรทั้งอย่างนะมา
ฮาวางอะไรอย่างอะ
โอเค
เป็นจะเป็นเวนันคือเรารู้สึกว่ามันเล่นยาก
โอ
แอบคือ้ตั้งแต่ขณะเพราะว่ารู้สึกเล่นยากขึ้นเพราะว่าตอน Tekken 3อ่ะเรารู้สึกว่าทำ combo ได้ใช่ไหมแต่พอมาภาคหลังๆมามันมี air combo มันเป็นชุดอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าโอ้โหขนาดเล่นกับบอลเรายังแพ้เลยอ่ะ
<laughs> พอมาภาคนี้เขา
ภาคนี้เล่นง่ายขึ้น
ใช่เขามีปรับโหมดให้
ใช่นี่แบบรู้สึกว่าโอ๊ยกลับมาสู่เดเวเหมือนแบบเหมือนนึกถึงสมัยตอน Tekken 3เล่นง่าย friendly user friendly มากขึ้น
ครับผม
แล้วก็ตัวละครที่เราเคยเจอในสมัยก่อน มันเอากลับมาด้วยในบางตัวตัวละครนะ
อ๋อเพราะเอ็ดดี้นี่ก็จะอยู่ DLC แรกเลยเห็นได้ข่าว
ใช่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 
วันนี้ขอไปแต่งตัวมาเพื่อตีนี้เลยไหม
เพื่อตีเลยวันนี้มีสมญานามด้วยนะ
ย่า
นักแข่งทุกคนเขามีสมญานามหมดเราก็จะเป็นซอฟฟี่เป็นตัวซ่อมคอมแต่วันนี้จะซ่อมหน้ามึง
เดี๋ยว
เดือดไปปะเดือดไปปะเดือดไปปะเดือดเดือด
เดือด
ตอนนี้ถ้าเกิดอยากจะติดตามนะฮะก็สามารถติดตามได้ที่ช่อง Toffee ประตูส้มคอมนะฮะชื่อเดียวกันเลยทั้ง Facebook แล้วก็ YouTube ค่ะ
โอเคนะครับพี่แล้วเดี๋ยวผมไปเชียร์
ได้เลย
ขอบพระคุณมากแล้วเจอกันนะครับผมโอเคครับ โอ้ย เรามาถึงด้านหน้าแล้วฮะตอนนี้นี่นะครับจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็น stage ที่เขาใช้ในการที่จะจัดแข่งด้วยนะฮะแล้วก็เป็นงานเปิดตัววันนี้เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันโอ้โหโคตรเท่เลยอะ โอเคครับผมเจอคนคุ้นเคยกำลังลงทะเบียน สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
เฮ้ยโอ้โห อันนี้มาร่วมงานหรือว่ามาแข่ง
มาแข่งนะครับ
เฮ้ย วันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะได้ซ้อมบ้างไหม
ซ้อมของภาค 7มาแล้วก็โดด demo มาเล่นแล้วเรียบร้อย
ไอ้แล้วภาค 8 นี่โดนใจตัวไหนสุด
โอ้ตัวเดิมใช้มาแต่ไหนแต่ไรแจ็คเหมือนกัน
เอาพี่แจ็ค อุ้ยแต่แจ็คเที่ยวนี้น่าเล่นแต่ว่าความช้าของเขาก็ยังอยู่แต่ จะแก้ไขยังไงหรือว่าจะได้ไอตัวระบบใหม่มาช่วยหรือเปล่านี่เดี๋ยวดูอีกทีใช่ไหม
ระบบใหม่ดูขี้โกงมากเลยระบบใหม่
ก็ลองมาดูว่าดัดแปลงกับแจ็คได้เปล่าเนาะใช้กับแจ็คยังไงอะนะ
แค่เห็นปืนก็อยากเล่นแล้ว
เชโดเอ้ยใจ โคตรเท่โอเคเดี๋ยวเจอข้างในพี่
ครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่เจมส์โอ้ยนานๆจะได้เจอกันทีตั้งแต่ขาไฟ
โอ้โหโคตรนาน <laughs> นานมากนานมาก
โอ้ยแล้วปกตินี่เล่น Tekken อยู่แล้วป่ะครับ
จริงๆเนี่ยไม่ได้เล่นนานแล้วเราเล่นไปล่าสุดเนี่ยภาค 4 ครับที่ผมเล่นไปนะภาค 4 เพราะรู้สึกว่ามันเป็นภาคที่ตอนนั้นมันจะเป็นเขาเรียกอะไรนะตู้ arcade และหยอดเงินเราโตมาจากความทรงจำแบบนั้นใช่พอทีนี้มันก็หมดยุคตู้ arcade ผมก็เรียนจบไม่ได้เล่นอีกเลยนะก็ตามบ้างได้เห็นจินพระเอกของเรื่องเป็นปีศาจเป็นอะไรอย่างเงี้ยวันนี้มีข่าวว่าภาค 8 เขาจะมาเปิดตัวเราก็อยากจะรื้อฟื้นความทรงจำเราคิดถึงไงเราอยากรู้ว่าเกมมันเป็นยังไงบ้างก็มาก็เนี่ยดีใจครับได้เห็นเกมพัฒนาไปเยอะขึ้นมาก
แล้ววันเนี้ยที่งานเนี่ยมีกิจกรรม ผมบอกให้ไปทำนู่นทำนี่อะไรเต็มเลยผมไม่ได้ไปเลยเพราะว่าติดนู่นติดนี่แล้วพี่เจไม่ได้ไปไหนบ้างครับ
เนี่ยผมไปปีนหน้าผามาเอาจริงๆนะ
ไอ้ที่บอกว่าถ้าใครทำได้เร็วสุดจะได้ชุดคอลเลคชัน
จริงๆตอนเนี้ยกางเกงในยังเข้าวินอยู่เลย เอาหน้ากล้องได้ไหม อยากดึงหน้ากล้องอ่ะ
<laughs> ไม่ใช่ขนาดนั้น แล้วตอนนี้มีคนถ่ายทอดกันมาเรื่องเกี่ยวกับการพากย์ผมเลยอยากถามพี่เจมส์ว่าไอการพากย์นี่เป็นไงบ้างครับ
ครับ ผมว่าการพากย์เนี่ยคือการที่เราจะต้องเป็น character ตัวนั้น เราจะต้องไม่มีความเป็นตัวเอง ถ้าอย่างของผมเนี่ยผมก็จะเซียนโอ๊ตว่าไงสบายดีไหมแต่ว่าถ้าเราไปพากย์เราก็จะต้องเป็นอีก character หนึ่งให้คนจำเราไม่ได้ว่ามันคือเราอะไรอย่างเงี้ยใช่ใช่ใช่ผมว่ามันก็ยาก <laughs> มันไม่ใช่ง่ายมันไม่ใช่เรื่องง่ายใช่
นะครับผมก็ไม่คือผมก็แค่จะบอกว่ามันเป็นความทรงจำที่ดีมากในประสบการณ์การทำงาน แต่ในความเป็นจริงมันยากมาก
ใช่
แค่อยากจะสะท้อนการถ่ายทอดไปสักเล็ก ๆ น้อยๆนะครับ
ครับผม
โอเคนะครับอ่ะแล้วถ้าเกิดจะตามพี่เจมส์
ครับผม
JCB ตามได้ที่ไหนยังไงบ้างครับ
ติดตามได้ทาง JCB Studio นะครับ ทาง YouTube แล้วก็ Facebook JCB Studio ภาษาไทยครับ
โอเคครับ ได้ครับ ขอบคุณมากครับพี่เจมส์ครับ
สวัสดีครับ
ครับผม โอเคนะครับและนี่ก็จะเป็นเรียกว่าการพามาเดินเที่ยวแล้วกันนะครับ ผมกับงานมาสัมภาษณ์คนซะเยอะขออภัยจริงๆแต่ละบูธไม่ได้ไปบูธกิจกรรมอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าโอ้โหมีเพื่อนๆสมาชิกมาพูดคุยกันเยอะเลยฮะแล้วก็ดูการแข่งขันมันมาก การแข่งขันโคตรสนุก เรียกว่าโอ้ไม่น่าเชื่อว่า KOL แต่ละท่านนะฮะหรืออินฟลูเอนเซอร์นี่ใช้ได้ทีเดียวนะครับบางคนนี่โอ้โห จัดว่าเด็ด
สวยมาก เอาแล้วนะครับแต่เจอ punish ครับ แล้วนี่แหมจะมาสกรูแล้วตอนนี้ไม่มีแล้วสกรูตอนนี้ heat smash ไปแล้วครับโดยโจยังไงครับโจ โจ ปล่อยแล้วนิ่งไปกดสองด้วย heat burst กลับมาอีกหนึ่งที แล้ว heat smash กลับมาแต่ครับโอ้โหไปด่านใหม่เลยเข้ามาเฉยครับยังไงดียังไงดี
คู่นะตอนนี้
เลขาทำไม
เรียบร้อยมานัวเป็น combo ใส่มาก่อนครับ
แล้วโอ้โหปัดเทพลงสวนแล้วนะของนัทครับ แล้วต่อ combo มาอีกแล้ว โอ้นี่มันเล่นทั้งคืนนี่หว่าเนี่ยโอ้ทำไม combo แม่นเหลือเกินครับ เจอ headbutt เข้าไปหนึ่งทีเลือดแดงแล้ว Ceramic Kick มาโดนด้วยครับ power crush ไปเรียบร้อยครับ
ถ้ามีโอกาสนะครับก็เดี๋ยวจะพามาดูงานอะไรแบบนี้อีกนะครับ ขอบคุณทางเจ้าภาพงานด้วยนะครับ ก็ทาง Sicom นะครับที่เชิญมาในวันนี้นะครับ อย่าลืมนะครับว่าบ้านเราตอนนี้แผ่น Tekken 8 ออกแล้วนะครับ ก็จัดจำหน่ายโดยทาง Sicom และ Amusement นั่นเองนะครับ พวกเราและทีมงานไปก่อนครับ แล้วเจอกันใหม่ สวัสดีครับ